โทรศัพท์มือหนึ่ง มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์มือหนึ่งก็ จับข้าวต้มเนาะค่ะเนาะ เปียดจ้ามาแซ่บแซ่บพี่น้องจ้าจริงๆนะคะ กล้วยฉ่ำๆหวานๆจ้า บ๊ายบายจ้า เปียดจ้ามาแซ่บแซ่บพี่น้องจ้าจริงๆนะคะ กล้วยฉ่ำๆหวานๆจ้า บ๊ายบายจ้า บอกว่าอร่อย ฮะ ในหาที่จะแกะเด้อ ว่าอร่อยแค่ไหนนี่ อุ้ยร้อน ตามธรรมชาติเลย อร่อยอร่อยด้วย ตาแกะกินดูแลตาเบียดจ้ามาแซ่บแซ่บพี่น้องจ้าจริงๆนะคะ กล้วยฉ่ำๆหวานๆจ้า บ๊ายบายจ้า <laughs> เรารู้เอาตัวเย็นดีกว่า โทรศัพท์มือหนึ่ง มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์มือหนึ่งก็ จับข้าวต้มเนาะค่ะเนาะ กินแล้วหวาน อร่อยจ้า สุกแล้วนะคะข้าวต้มนึ่งเสร็จแล้ว ร้อนๆเลยค่ะ นึ่งเสร็จแล้วนะคะกินนะคะใครหิวก็ตามมาจ้า สุกแล้ว ใครหิวใครหิวก็ตามมาจ้า <laughs> ใครอยากกินก็ตามมานะคะจ้า ตามธรรมชาติเลย อร่อยอร่อยด้วย ตาแกะกินดูแลตามมานะคะ ข้าวต้มใบมะพร้าว เหนียว อร่อย อันคนหิวอ่ะ มากินให้เบิ้งเนาะค่ะเนาะ ขอโทษนะคะ อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆจ้า อร่อยมากๆเลย อร่อยจริงๆสุกแล้ว ใครหิวใครหิวก็ตามมาจ้า <laughs> ใครอยากกินก็ตามมานะคะจ้า เหนียว อร่อย คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า สงสาร กล้วยสุกงอมช่ำๆ <laughs> เรารู้เอาตัวเย็นดีกว่า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า สงสารเอียดจ้ามาแซ่บแซ่บพี่น้องจ๋าจริงๆนะคะ กล้วยช่ำๆหวานๆจ้า สุกแล้ว ใครหิวใครหิวก็ตามมาจ้า <laughs> ใครอยากกินก็ตามมานะคะจ้า อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆจ้า อร่อยมากๆเลย อร่อยจริงๆ ใครอยากกินก็ มากินกับยาย บ๊ายบายจ้า ร้อนกำลังร้อนๆเลยไอเลยตอนนี้เย็นแล้วนะคะ เย็นแล้วพร้อม ที่จะ ใครอยากกินก็ มากินกับยายสุกแล้ว ใครหิวใครหิวก็ตามมาจ้า <laughs> ใครอยากกินก็ตามมานะคะจ้า ตามมานะคะ ข้าวต้มใบมะพร้าว อันคนหิวอ่ะ มากินให้เบิ้งเนาะค่ะเนาะ ขอโทษนะคะ ตามมานะคะ ข้าวต้มใบมะพร้าว เหนียว อร่อย ข้าวต้มใบมะพร้าววันนี้ไม่ได้ใส่ ถั่วใส่งานะคะเพื่อนๆ ใครอยากกินก็ มากินกับยายสุกแล้ว ใครหิวใครหิวก็ตามมาจ้า <laughs> ใครอยากกินก็ตามมานะคะจ้าบอกว่าอร่อย ฮะ ในหาที่จะแกะเด้อ ว่าอร่อยแค่ไหนนี่ อุ้ยร้อนบอกว่าอร่อย ฮะ ไหนหาที่จะแกะเด้อ ว่าอร่อยแค่ไหนนี่ อุ้ยร้อน กล้วยสุกงอมช่ำๆบอกว่าอร่อย ฮะ ไหนหาที่จะแกะเด้อ ว่าอร่อยแค่ไหนนี่ อุ้ยร้อน <laughs> เรารู้เอาตัวเย็นดีกว่า โทรศัพท์มือหนึ่ง มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์มือหนึ่งก็ จับข้าวต้มเนาะค่ะเนาะ ตามมานะคะ ข้าวต้มใบมะพร้าว กล้วยสุกงอมช่ำๆเอาตัวเย็นดีกว่ามาแกะดูซิว่ามันจะอร่อยแค่ไหน แค่ไหนอร่อย เมื่อหนึ่งจะบอกว่าอร่อย ฮะ ไหนหาที่จะแกะเด้อ ว่าอร่อยแค่ไหนนี่ อุ้ยร้อนอ่ะ นึ่งเสร็จแล้วสองหม้อ <laughs> สองมันนึ่งนะคะนึ่งเสร็จแล้วตัวนี้ลงมาใหม่รส กล้วยสุกงอมช่ำๆสุกแล้ว ใครหิวใครหิวก็ตามมาจ้า <laughs> ใครอยากกินก็ตามมานะคะจ้า ตามมานะคะ ข้าวต้มใบมะพร้าว ร้อนกำลังร้อนๆเลยไอเลยตัวนี้เย็นแล้วนะคะ เย็นแล้วพร้อมที่จะ ใครอยากกินก็ มากินกับยาย ข้าวต้มใบมะพร้าววันนี้ไม่ได้ใส่ ถั่วใส่งานะคะเพื่อนๆ <laughs> เรารู้เอาตัวเย็นดีกว่า มันคนหิวอ่ะ มากินให้เบิ้งเนาะค่ะเนาะ ขอโทษนะคะ ตามธรรมชาติเลย อร่อยอร่อยด้วย ตาแกะกินดูแลตาเบียดจ้ามาแซ่บแซ่บพี่น้องจ้าจริงๆนะคะ กล้วยช่ำๆหวานๆจ้า <laughs> เรารู้เอาตัวเย็นดีกว่า ใครอยากกินก็ มากินกับยาย เสร็จแล้วนะคะข้าวต้มนึ่งเสร็จแล้ว ร้อนๆเลยค่ะ นึ่งเสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า สงสาร เหนียว อร่อย ตามมานะคะ ข้าวต้มใบมะพร้าว โทรศัพท์มือหนึ่ง มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์มือหนึ่งก็ จับข้าวต้มเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายจ้า